ฮัลโหลเดี๋ยวเจอกันนะ คุณเดินชนผมเนี่ยจนมือถือผมตกแตกเนี่ย คุณยังไม่ขอโทษผมสักคำเลยเหรอ
ไหนเอามาดูดิ ก็แค่มือถือเก่าๆพังก็แค่ซื้อใหม่แค่นั้นเองจะไปเสียดายทำไม อ๋อแต่ว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ยคงไม่มีปัญญาซื้อใหม่หรอกเนาะ ค่ะหัวหน้าตอนนี้ใกล้ถึงบริษัทคุณถนอมแล้วค่ะ โอ๊ย
ขอโทษนะคะ
หัวหน้าคะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ นี่เดินยังไงไม่เห็นคนหรือยังไงเนี่ย
เออหนูขอโทษนะคะพอดีหนูรีบหนูก็เลยไม่ทันได้มองอะค่ะ
ไม่เป็นไรวันนี้ฉันอารมณ์ดีนะเนี่ยฉันไม่เอาเรื่องเธอ
ขอบคุณนะคะ
ทำงานที่บริษัทก่อย่าโปรดักชั่นเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่แท้ก็สองตัว งั้นฉันขอตัวก่อนนะ ยังพอมีเวลา แวะซื้อกาแฟดีกว่า
ขอบคุณนะครับ ฮัลโหลเดี๋ยวเจอกันนะ นี่คุณ
อะไรล่ะลุงฉันจะรีบซื้อกาแฟแล้วรีบไปขายงานต่อเดี๋ยวจะไม่ทัน
เดินชนผมเนี่ยจนมือถือผมตกแตกเนี่ย คุณยังไม่ขอโทษผมสักคำเลยเหรอ
ไหนเอามาดูดิ ก็แค่มือถือเก่าๆพังก็แค่ซื้อใหม่แค่นั้นเองจะไปเสียดายทำไม อ๋อแต่ว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ยคงไม่มีปัญญาซื้อใหม่หรอกเนาะ
นี่
เอาอย่างนี้ละกัน นี่นามบัตรฉัน เพราะว่าฉันอาจจะรีบไปประชุมกับคุณถนอม ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่โทรมาแล้วกัน
เมื่อกี้คุณว่าคุณจะไปพบใครนะ
ก็คุณถนอมไงเจ้าของบริษัทนำเข้ารถยนต์อะลุงรู้จักไหม อ๋อแต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ยลุงคงไม่รู้จักหรอกเนาะ คนละระดับกัน
แล้วคุณรู้ไหม ว่าผมเป็นใคร
อ๋อ ดูจากสภาพการแต่งตัวแล้วก็มือถือที่ใช้แล้วเนี่ย คงเป็นได้แค่ยามอะค่ะ
ครับ
ถ้ายังไงก็โทรมาแล้วกันนะคะ ฉันรีบไม่กงไม่กินมาแหละกาแฟเนี่ย
จะทำไงดี มีแต่ข้อมูลสำคัญในเครื่องแล้วก็เบอร์โทรสำหรับลูกค้ารายใหญ่ๆยังไม่ได้บันทึกลงซิมเลยอ่ะ มันจะกู้ได้ไหมเนี่ย
คุณลุงคะระวังค่ะ
โอ้ย
คุณลุงคะ หนูขอโทษค่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกจ้าหนู
คุณลุงคะหนูขอโทษนะคะเมื่อกี้หนูคงกระชากแขนคุณลุงแรงไป โทรศัพท์เละขนาดนี้ไปซ่อมไหมคะคุณลุงพอดีหนูรู้จักร้านซ่อมอยู่แถวนี้ค่ะเดี๋ยวหนูพาไปนะคะ เรื่องเงินคุณลุงไม่ต้องห่วงเลยนะคะเดี๋ยวหนูออกให้
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่หนู ที่จริงอ่ะมันก็แตกมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ มันไม่ใช่ความผิดของหนูเลยนะ ไม่ต้องลำบากหรอก นะ
หนูต่างหากค่ะที่ขอโทษค่ะคุณลุง แต่ยังไงหนูก็รู้สึกไม่สบายใจอยู่ดี
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะหนู ลุงขอบใจจริงๆนะ หนูเนี่ยช่างมีน้ำใจมากจริง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณลุงหนูก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยเนี่ยแหละค่ะ แค่นี้มันคงไม่เหนือบากกว่าแรงของหนูหรอก
จ้ะ ถ้างั้นหนูไปทำธุระของหนูเถอะนะ
หนูขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะงั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
ขอบใจหนูมากนะ
นี่เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
หนูมาขายงานโฆษณาให้คุณถนอมค่ะ
อะไรกัน ไม่อยากจะรู้ว่าติดต่อมาสองเจ้าสองบริษัท ว่าแต่เธอได้โจทย์อะไรเหรอ
หนูรับโจทย์ของรถสปอร์ตมาค่ะ
แล้วไปนึกว่ามาทับทางกัน
ขอเชิญคุณแก้มกับคุณฟิล์มเข้าพบคุณถนอมได้แล้วค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุง
แปลกใจเหรอ โดยเฉพาะคุณคนนี้ คุณอะไรนะ อ๋อ อยู่นี่ <laughs> อาศิลา ผมเรียกคุณถูกไหม
คุณถนอมคะ ดิฉันขอโทษนะคะ ดิฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณลุงคนนั้นจะคือคุณถนอมอะค่ะ เพราะว่าดูจาก
การแต่งตัวแล้วก็การใช้มือถือเก่าๆใช่ไหม นี่คุณรู้ไหมว่า คุณกำลังวัดค่าของคนเนี่ยเพียงแค่เห็นคนเขาแต่งตัวไม่ดีหรือว่าใช้ของเก่าๆอยู่นะ มีใครเคยบอกคุณบ้างไหม
คุณถนอมคะ ดิฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ดิฉันไม่รู้อะค่ะ ดิฉันขอโทษนะคะ
ผมไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไรคุณเลยนะ แต่ สัญญาที่ทำกับบริษัทคุณ ผมขอยกเลิก
คุณถนอมคะ ถ้าฉันไม่ได้งานนี้ฉันโดนไล่ออกจริงนะคะ ช่วยให้โอกาสฉันหน่อยนะคะ
ก็นี่ไงโอกาสของคุณ แต่คุณดันทำมันหลุดมือไป เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะตัวคุณเองไง คุณต้องมองโลกให้กว้างกว่านี้หน่อยนะ ไม่ใช่มองอะไรแค่แบบนี้ แล้วคุณรู้อะไรไหมผมจะบอกอะไรให้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ในโลกนี้ ที่คุณเองไม่รู้
แล้ว งานบริษัทฉันล่ะคะ
สัญญา ผมขอยกให้กับบริษัทกอย่าของคุณฟิล์มทั้งหมด ปิดดีล ผมขอตัวนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะ
คุณฟิล์ม ผมคิดว่าคงไม่ต้องคุยอะไรกับคุณแล้วนะ ผมคิดว่าคุณทำงานชิ้นนี้ได้ดี
เออ ได้ค่ะคุณลุง เอ๊ะ คุณถนอม
ผมขอบคุณคุณอีกครั้งนะครับสำหรับเรื่องโทรศัพท์ของผม ผมบอกแล้วว่าไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะคุณถนอม
ผมดีใจ ที่ได้ร่วมงานกับคนที่มีความคิดแบบคุณ ส่วนคุณแก้ม ผมไม่ขอพูดถึงนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณถนอม
นี่เลยนะคนเรา ชอบดูถูกคนแต่ภายนอก แต่นี่ฉันได้งานจริงๆแล้วเหรอเนี่ย